แต่งแซบแล้วเจอดราม่า เปิด 5 สาวคนดังในวงการบันเทิง สลัดลุคหวานแต่งแซบแล้วเจอดราม่า ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นภาพลุคสาวหวานไปแล้ว พอพวกเธอนั้นหันมาเปลี่ยนสไตล์แซบขึ้นทำเอาเหล่าชาวโซเชียลบางส่วนไม่พอใจ แห่เรียกร้อง ขอแบบเดิมดีกว่า งานนี้จะมีใครกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ คนที่ 5 แอฟ ทักษอร หากพูดถึงนางเอกสายหวานตลอดกาลและหลังๆมานี้เจ้าตัวเริ่มหันมาเอาดี เปิดโหมดสายแซบล่าสุดเจ้าตัวได้โชว์ความเป็นตัวแม่สวมเดรสรัดรูปเปิดอกท่ามกลางเสียงชื่นชม แต่งานนี้โซเชียลรับไม่ได้ บางขอเลิกติดตาม หลังได้เห็นลุคใหม่ เพราะว่าชอบแอฟที่เป็นลุคเรียบร้อยมากกว่า ไม่น่ามาโชว์อะไรแบบนี้ คนที่ 4 มินนี่ ภัทธิราสำหรับดาราสาวที่หลายคนอาจจะติดภาพจำหน้าหวานๆมาตลอด แต่พอยิ่งโตบอกเลยว่ายิ่งแซบก็จะเห็นได้ว่าหลังๆมานี้จะได้เห็นว่าสาวมินนี่ลงรูปโชว์แซบบ่อยขึ้น ในขณะเดียวกันพวกโรคจิตเองก็ได้เข้ามาคุกคามเธอมากขึ้นเช่นกัน แต่ตัวเธอเองก็เลือกที่จะมองข้ามมากกว่า หากให้ความสำคัญกับคนเหล่านี้ก็จะได้ใจ แต่หากเจอเคสที่คุกคามหนักจริงๆ เจ้าตัวก็สวนกลับไปว่าได้แค่นี้เหรอ คนที่ 3 มุกดา นรินทร์รักษ์ ต่อกันที่นางเอกสาวที่หลายๆคนยังจำได้ นางเอกเรียบร้อยในละคร พอมาสลัดลุคแซบเบาๆ ก็ทำให้ไม่ชิน ติดภาพนางเอกคาแรคเตอร์นางเอกกับเรื่อง แต่เจ้าตัวนั้นก็ได้เปิดเผยว่าไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าตนเป็นคนเรียบร้อย ใน IG คือตัวตนจริงๆ อยู่ระดับกลางๆ ไม่แซบจนเกินไป เอาที่พอดี ซึ่งคอมเมนต์ได้แต่อย่าแรง คนที่ 2 ตั๊กแตนชลดา ต่อกันที่นักร้องสาวลูกทุ่ง หลายคนนั้นติดภาพจำว่านักร้องสาวลูกทุ่งสุดเรียบร้อย พอเปลี่ยนแปลงมาเป็นสายแซบฉีกกฎลูกทุ่ง แต่งานนี้ทำเอาแฟนเพลงบางกลุ่ม เกิดความคิดที่สวนในทางภาพลักษณ์เก่าของเธอและทนไม่ได้ รีบเข้ามากระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวตั๊กแตนอย่างหนัก ด้วยทำนองที่ว่าอยากได้ตั๊กแตนคนบ้านๆคนเดิมคืนกลับมา แถมบางคอมเมนต์ก็ใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ แสดงความคิดเห็นจนเกินงามแต่เจ้าตัวนั้นก็ no สน no care เอาที่เขาสบายใจ แล้วเราจะไปสนใจทำไม คนที่ 1 แต้วณฐพร หลังจากที่นางเอกสาวลุคเรียบร้อยหันมาเอาดีสายแซบ งานนี้บอกเลยว่าเจอดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆ เวลาโพสต์คลิปหรือภาพที่ออกไปแนวทางแซบขึ้น เนื่องจากหลายคนอาจจะติดภาพจำสาวเรียบร้อยไปแล้ว พอได้เห็นสาวแต้วแซบขึ้นก็เลยอาจจะยังไม่ชิน